ฐานถึงพระผู้ใหญ่บางรูปที่เราต้องไปดำเนินการ นะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดังอีก ก็ต้องสึก นะก็ต้องสึกแต่เดี๋ยวขอเขาจบเคสนี้ก่อน เพราะว่าเราตั้งศูนย์มาเราก็ได้ข้อมูลมาแล้ว ได้จากผู้หวังดีเอาเข้ามาให้ เดี๋ยวจะจบเรื่องนี้เราพยายามจะทำให้จบเร็ววันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็ ถือว่า ศูนย์ได้รับแจ้งข้อมูลแล้วก็ไปดำเนินการเอาเป็นว่าก็เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็มีข่าวดังๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ยังอยู่ในสามเพศดูยังไม่สำนึกก็เดี๋ยวเราจะไปดำเนินการนะครับก็เอาไปว่า เอาว่าเมื่อเปิดศูนย์แล้วเรามีข้อมูลเข้ามา ที่เป็นประโยชน์เข้ามาแล้วนะครับ เรากำลังดูเพราะว่า เราจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะสีกากอฟ คุยกับผมอยู่ส่วนว่า ลบข้อมูลไปเยอะ ตรงนั้นเราไม่เห็น แต่ตอนนี้เรากู้ขึ้นมาแล้ว ถ้าเรากู้ขึ้นมามันอาจจะเจออะไรอีกเยอะเลย นะเดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่ดูก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนเพราะเวลาเราดูข้อมูลมาข้อมูลมันเยอะ เดี๋ยวให้เขาเปิดดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ